สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับพบกับออันอีกแล้วครับวันนี้ฮะก็มีมาแบ่งปันเช่นเคยครับมาแล้วครับนี่ หลายคนนะครับหลายท่านรอคอยนะครับรุ่นนี้ฮะผมก็รอนะครับเนี่ยนี่ดูครับเห็นไหมตาสัญลักษณ์พัดยศครับผม อ่ารุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเลื่อนนะครับรุ่นแรกของพระอาจารย์แก้วนะครับหรือเลื่อนแล้วนะฮะเลื่อนชั้นเลื่อนพัดยศนะครับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณแก้วนะครับเป็นพระราชาคณะครับผมนี่ ได้มาสิบเหรียญไวเลยครับวันนี้ฮะ ก็ เหรียญนี้เป็น เนื้อทองแดงรมดำครับผมอ่ะทำไมได้มาแค่เนื้อทองแดงนะฮะ เนื้อทองแดงนะครับก็จะแจกในพิธีนะฮะของวันนั้นเลยครับของวันงานนะฮะ วันงานเลื่อนนะครับนี่ ได้มาสิบเหรียญ พระอาจารย์แก้วก็ได้เป็นท่านเจ้าคุณแก้วนะครับเป็นพระราชาคณะนะฮะ ชั้นสามัญ มาเดี๋ยวจะส่องให้ดู แนะนำครับผมถ้าเป็นพระนะครับไม่ว่าเกจิไหนนะฮะ รุ่นแรกนะครับรุ่นหนึ่งควรเก็บนะครับควรเก็บนะฮะ นี่เลื่อนของท่านเจ้าคุณแก้วนะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ ด้านหลัง เป็นท่านเจ้าคุณนะฮะนี่ ก็ หลอพิมพ์มาจากหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด ก็ หลวงปู่ทวดครับผมเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ทิมนะฮะ เหมือนกันเลยนะฮะก็ ก็จะมีครูของท่านนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ครูของท่านก็คือหลวงพ่อรวยนะฮะ ท่านเจ้าคุณแก้วท่านเป็นลูกศิษย์นะครับก็ให้เกียรติครูบาอาจารย์อยู่แล้วครับต้อง มีหน้าของท่านนะครับหน้าของครู อยู่ก่อนนี่ โอ้โห เนื้อทองแดงนะครับทองแดงรมดำ นี่หลายท่านหลายคนถามมานะฮะ ก็เนื้อทองแดงรมดำครับผม จะแจกในงานนะครับงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับที่พระมหาธาตุเจดีย์นะครับวัดตะโก กว่าจะได้เหรียญนี้มานะครับอ่า คนที่อยู่ในงานครับรอตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับกว่าจะได้เหรียญนี้ครับนี่ ทำไมต้องรออ่ะ งานดีๆแบบนี้งานพิเศษแบบนี้นะครับ นี่ต้องได้ครับต้องได้ต้องโดนครับผม นี่ อ่าดูด้านหลัง เลื่อนสมณศักดิ์ไม่ได้มีทุกปีนะฮะ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ นี่ทรงแต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อ่าเดี๋ยวมีรูปขึ้นให้ดูครับ นี่ ในหลวงรอสิบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบนะครับ นี่ ดูดูดูโอ้โหนี่ครับ นี่งานเลื่อนสมณศักดิ์หกเจ็ดนะครับ มีโค้ดเลขด้วยนะฮะโค้ดเลขนี่โค้ดเลข นี่อันนี้โอ้มีโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงสังคตินี่ อันนี้คือพระอาจารย์แก้วนะครับท่านเจ้าคุณแก้ว ส่วนด้านหน้าก็เป็นหลวงพ่อรวยนะครับเป็นอาจารย์ท่านครับผม นี่ มีมาสิบเหรียญนะครับสิบเหรียญ นี่ อ่าเดี๋ยวมาส่อง ก็เหมือนกันทุกเหรียญนะครับก็แตกต่างกันที่โค้ดนะครับ โค้ดผมจะไม่ดูนะ ให้สุ่มนะครับสุ่มเอาเลยฮะ นี่ รมดำเหมือนกันแตกต่างกันที่โค้ดนะครับโค้ดโค้ดด้านหลัง โค้ดด้านหลังตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงพระอาจารย์แก้ว นะครับ ส่วนด้านหน้าไม่มีโค้ดนะฮะ รายการทั่วไปนะครับรอทางวัดประกาศนะครับ รายการทั่วไปผมว่า น่าจะเดือนสิงหานี้แหละฮะเพราะว่ารับเหรียญทองคำวันที่สิบสิงหา หูเหรียญทองคำสวยจริงๆครับเหรียญทองคำเหรียญทองคำ เปิดให้จองแล้วนะฮะก็ผ่านพ้นไปแล้วครับเหรียญทองคำ สร้างแค่เจ็ดสิบสามเหรียญ นี่ อยากให้เก็บจริงๆครับผมรุ่นหนึ่งรุ่นแรกเนี่ย เลื่อนสมณศักดิ์นะครับท่านเจ้าคุณแก้ว เหรียญเลื่อนนะครับโอ้โหนิยมกันทุกเกจินะฮะ จริงๆครับ นิยมกันทุกเกจิเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนหน้าที่การงาน นี่ของหลวงพ่อรวยก็โอ้โหนิยมเลยครับเหรียญเลื่อนของท่าน มาสิบเหรียญสิบเหรียญ อ่าให้ไวครับสิบเหรียญวันนี้ครับ ปลุกเสกแล้วนะฮะพิธีปลุกเสกโอ้โหเกจิดังๆทั้งนั้นครับมาครับ เกจิดังๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ท่านเจ้าคุณแก้วนะครับหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ หลวงพ่อเวิร์นนะฮะอาจารย์อดิเรกอาจารย์เลี้ยงนะครับ เยอะครับผมนี่ แล้วก็โอ้โหหลวงพ่อสุริยันอย่างเงี้ย มาปลุกเสก โอ้เยอะครับสิบแปดรูปครับสิบแปดรูปที่มาปลุกเสกในงานครับผม ปลุกเสกในงานนะฮะพระอาจารย์หน่อยพระอาจารย์นิวัฒน์ พระอาจารย์เป็นหนึ่งอย่างเงี้ย อาจารย์ดิเลกนะครับ เอ่ยไปหรือยัง โอ้เยอะอาจารย์แมนนะครับ หลวงพ่อแมน นี่ โอ้ยสวยสวย หลวงพ่อเพยนี่ คิดได้ก็พูดออกมาครับ นี่ปลุกเสกที่พระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ปลุกเสกพร้อมกันทุกเหรียญทุกเนื้อนะครับทุกเนื้อแต่เนื้อ รายการทั่วไปรอทางวัดประกาศว่า จัดสร้างกี่เหรียญนะครับ เปิดให้เช่าบูชาวันไหนเราต้องรอทางวัดประกาศครับ อันเนี้ยเหรียญเนี้ยทองแดงรมดำเขาให้คนละหนึ่งเหรียญนะครับ คนที่ไปงานนะฮะ ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็จะได้ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับที่แจก ทำไมผมได้มาสิบเหรียญอ่า ให้คนละหนึ่งแต่ผมได้มาสิบ ก็ซื้อตัดครับผมซื้อต่อแน่นอนครับนี่ อ่าให้ไวครับให้ไวครับอ่ะลืมลืมเปิดราคาเออก็ว่าอยู่ อ่ะราคาครับผมเอาไปครับ เหรียญละ เหรียญละนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท แคปไปเลยครับ เลื่อนสมณศักดิ์ท่านเจ้าคุณแก้วครับรุ่นแรกครับผมอ่าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนหน้าที่เลื่อนการงานนะฮะ เหรียญเลื่อนนะครับนิยมทุกเกจิครับผมอ่า นิยมทุกเกจินะครับ ก็อยากให้เก็บครับ มีวาระดีๆแบบนี้นะฮะ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ นี่ไปรับพัดยศนะครับที่ในวังกับในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆฮะ โอเคครับผมก็มีมาสิบเหรียญนะครับ รับประกันพระแท้ครับผม แล้วก็ผ่านพิธีการปลุกเสกอย่างดี เกจิดังๆแห่งยุคนะครับมาปลุกเสกรุ่นนี้นะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบให้เร็วให้ไวนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ